สมณะสี่ประเภท อีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่ประเภทนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก สี่ประเภทเหล่าไหนเล่า สี่ประเภทคือสมณะอจละ สมณะปุณฑรีกะ สมณะปทุมะ สมณะสุขุมารในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะอจละ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้คือเป็นเสขะ กำลังปฏิบัติอยู่ปรารถนาอยู่ซึ่งธรรมอันเกษมจากโยคะอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอยู่ เปรียบเหมือนโอรสองค์ใหญ่ของราชาผู้เป็นกษัตริย์มุรธาภิเษก เป็นผู้ควรแก่การอภิเษกแต่ยังไม่ได้รับการอภิเษก ดำรงอยู่ในตำแหน่งยุพราชฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นเสขะกำลังปฏิบัติอยู่ปรารถนาอยู่ซึ่งธรรมอันเกษมจากโยคะ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลบุคคลสมณะอจละ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะปุณฑรีกะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ แต่เธอหาได้ถูกต้องซึ่งวิโมกข์แปดด้วยนามกายอยู่ไม่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะปุณฑรีกะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะปทุมะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ และเธอถูกต้องวิโมกข์แปดด้วยนามกายอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะปทุมะ ภิกขุทั้งหลายอย่างไรเล่าเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมารในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้บริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจยเภสัชบริขารส่วนมากเพราะเขาอ้อนวอน ที่ไม่มีใครอ้อนวอนนั้นมีเป็นส่วนน้อย เพื่อนสัพพรหมจารีผู้อยู่ร่วมกันทั้งหลายพากันประพฤติกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อภิกขุนั้นเป็นที่น่าพอใจเป็นส่วนมาก ที่ไม่เป็นที่น่าพอใจนั้นมีเป็นส่วนน้อย นำอะไรอะไรมาเป็นส่วนมากล้วนแต่น่าพอใจ ที่ไม่น่าพอใจมีเป็นส่วนน้อย ทุกขเวทนาที่เกิดแต่โรคทางน้ำดีทางเสมหะทางลมทางสันนิบาตทางฤดูแปรปรวน การบริหารไม่สม่ำเสมอ ออกกำลังมากเกินไป หรือเกิดจากวิบากแห่งกรรมก็ตามมีไม่มากแก่ภิกขุนั้น เธอเป็นผู้มีอาพาธน้อย อันหนึ่งภิกขุนั้นเป็นผู้ได้ฌานทั้งสี่อันเป็นสุขวิหารในทิฏฐธรรมอาศัยจิตอันยิ่งโดยง่ายโดยไม่ยากโดยไม่ลำบากเลย และเธอทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าบุคคลสมณะสุขุมารในหมู่สมณะ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลบุคคลสี่ประเภทมีอยู่หาได้อยู่ในโลกดังนี้แล